สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นพลังงานของชาวราศีธาตุลมค่ะ ได้แก่ชาวราศีมิถุน ชาวราศีตุล และชาวราศีกุมค่ะ นี่จะเป็นพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด นี้นะคะ การเงินของคุณจะเป็นอย่างไร การงานของคุณจะเป็นอย่างไร ความรักของคุณจะลงตัวหรือไม่ รวมไปถึงคุณควรทำบุญเสริมดวงด้วยอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณ เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่ รวมไปถึงไพ่ออราเคิลมาเล่าเรื่องราวเส้นทางชีวิตของคุณในเดือนนี้ค่ะ ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่ต้องการรับชมคลิปนี้นะคะ คุณจะต้องเกิดในช่วงลัคนาราศีธาตุลมนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ พลังงานของจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ซึ่งสำหรับพลังงานนี้จะเป็น energy แบบภาพรวมนะคะทุกคน ดังนั้นอาจจะเป็นพลังงานที่ตรงหรือไม่ตรงเลย ขอให้คุณลูกดวงโปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการรับชมด้วยค่ะ สำหรับใครก็ตามที่อยากเช็คดวงส่วนตัว ซึ่งเป็นดวงของคุณจริงๆ เป็น energy ของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ก็สอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้เข้ามานะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ พลังงานของไพ่อยากจะบอกว่าอะไรกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ เจ็ดไม้เท้า ได้พลังงานของ Queen of Swords ค่ะ ได้ Energy ของ Two of Cups นะคะ ว้าว และรวมไปถึงอีกหนึ่งใบค่ะ เก้าเหรียญนะคะ จากพลังงานพื้นดวงเริ่มต้นนะคะ แม่หมอบอกว่าในเดือนนี้ตัวของคุณต้องตัดสินใจเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะ ชาวราศีธาตุลมต้องตั้งรับกับปัญหาหรือความเหน็ดเหนื่อยอะไรบางอย่างที่อาจจะกำลังถาโถมเข้ามา บางท่านเนี่ยมีงานเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ จนมันทำให้เราเนี่ยเหมือนกับจะต้องคอยแก้ไขจัดการงานหรืออะไรบางอย่างที่คุณกำลังทุ่มเททำอยู่ในตอนนี้ ตัวของคุณต้องตั้งรับนะคะ เดี๋ยวจะมีงานเข้านะ มีอะไรบางอย่างเข้ามาในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจนิดหนึ่งนะคะ บางท่านอาจจะแบบเหนื่อยใจในเรื่องของงาน บางท่านเหนื่อยใจในเรื่องของครอบครัว หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีใครบางคนนะ เอาเรื่องอะไรบางอย่างที่มาขอให้คุณช่วย ขอให้คุณตั้งรับนะคะ เพื่อการแก้ปัญหาให้ดีค่ะ Queen of Swords นะคะ ในเดือนนี้ตัวของคุณจะต้องเอ่อตัดสินใจนะคะ ใช้สติปัญญาของคุณหรือความสามารถของคุณในการแก้ไขสิ่งต่างๆที่มันวุ่นวายนี้ให้จบลงนะคะ เราเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่เข้าไปจัดการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างที่มันวุ่นวายในองค์กร อย่างเช่นอาจจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างยากๆเข้ามานะ หรือตัวของคุณลูกดวงเองอาจจะมีการค้าขายนะคะ ในเดือนนี้อาจจะมียอดเยอะก็ได้ จนมันทำให้เรารู้สึก โอ้ เหนื่อยจังเลยนะคะ เราต้องตั้งรับเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวของคุณจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรืออะไรบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังยังไม่ตัดสินใจ ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วนะคะ สำหรับในช่วงนี้นะ ในช่วงเดือนมิถุนายนตัวของคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยสำหรับการแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆ เรื่องราวต่างๆที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นค่ะ ได้พลังงานของเก้าเหรียญด้วยนะคะ ว้า ตัวของคุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดเลยนะคะ เดือนนี้นะ มองว่าเดือนนี้จะเป็นช่วงที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ ถึงได้บอกไงคะ เหนื่อยนะ ต้องตัดสินใจเอาจริงเอาจังแต่จะคุ้มค่านะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอาจจะแบบเหมือนกับโฟกัสในเรื่องของการเก็บเงินมากขึ้นก็ได้นะ บางท่านเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาอาจจะแบบใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยนะคะ แต่สำหรับในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกถึงพลังงานอะไรบางอย่างว่าถ้าเราไม่รีบกระเตื้องเนี่ยการเงินเราจะมีปัญหาแน่นอน ตัวของคุณก็เลยอาจจะลุกขึ้นมาหยิบจับทำอะไรใหม่ๆทำงานใหม่ๆ หาโอกาสใหม่ๆอะไรบางอย่างให้กับตัวเองนะคะนะเหนื่อยแต่คุ้มค่าจะได้จับเงินก้อนนะคะ ตัวของคุณมีโอกาสเจอคู่ค้าคู่สัญญาที่ดีด้วย ใครบางคนที่รอให้ลูกค้าเซ็นสัญญาตกลงช่วยเหลือนะคะ หรืออาจจะมาดิวในเรื่องของธุรกิจกัน มองว่าจะได้เจอในเดือนมิถุนายนนี้ที่คุณจะเจอคู่ค้านะคะ คู่สัญญานะ partner นะคะที่ แม่หมอมองว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีเป้าหมายอะไรบางอย่างเดียวกันนะ อย่างเช่นอาจจะมีเป้าหมายในการอยากหาเงินเหมือนกันนะมี mindset ในเรื่องนี้ในเรื่องธุรกิจตัวนี้เหมือนเหมือนกัน อาจจะเข้ามาทำสัญญากับคุณเห็นไหมคะ แล้วจากนั้นคุณก็จะรับทรัพย์ก้อนโตนะหรือรวมไปถึงนะคะ การเงินของคุณจะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะ โอเค นี่คือพลังงานของคุณนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ โอ้โห The Empress นะคะ ตัวของคุณจะพรั่งพร้อมไปด้วยอำนาจบารมีและการเงินที่ดีอ่ะ หรือบางท่านอาจจะหมดเงินไปเกี่ยวกับความสวยความหล่อค่ะ ในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ชาวราศีมิถุนตุลกุลหมดเงินนะคะ ไปเกี่ยวกับการทำหน้าทำสวย มาร์กหน้าทรีทเมนต์ดูแลผิวพรรณรูปร่างนะ หรืออาจจะหมดเงินไปเกี่ยวกับความเป็นแม่นะ บางท่านที่อาจจะมีลูกแล้วหรือมีครอบครัวแล้วก็อาจจะหมดเงินไปเกี่ยวกับการเลี้ยงดูบุตรบริวารนะคะ ใครบางคนในครอบครัวของคุณนะ แต่การเงินจะมีมาให้ใช้นะคะ อย่างแน่นอนนะ หก ดาบนะคะ แล้วก็ Page of the Pentacles รวมไปถึง Ace of Wands นะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าคุณอาจจะได้เจอกับหนทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆ บางท่านเนี่ยนะคะ จะมีโอกาสที่จะได้เจอธุรกิจใหม่งานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่มันเข้ามาค่ะ ตัวของคุณอาจจะต้องมีการเดินทางเพื่อไปดิวหรือเจรจาเกี่ยวกับเป้าหมายหรือยอดนะ หรืองานของคุณนะคะ ในอนาคตนี้ด้วยนะ มองว่าตัวของคุณจะมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการเงินก้อนเล็กๆเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าคุณคิดที่อย่างที่บอกเลยค่ะ อยากจะหาอะไรบางอย่างทำในเดือนมิถุนายนนี้มองว่าจัดการได้เลย ลุยได้เลยจะส่งผลที่ดีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะมีโอกาสใหม่ๆ งานใหม่ๆ เป้าหมายอะไรบางอย่างใหม่ๆเข้ามาค่ะ ท่านที่รองานอยู่ รอเรียกงาน รอเรียกสัมภาษณ์ รอเรียกไปทำงาน จะมีการเรียกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ อย่างแน่นอน รวมไปถึงคุณอาจจะต้องทำงานกับผู้หญิงเก่งด้วยนะ หรือผู้หญิงเก่งอาจจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเงินและการงานของคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ในเรื่องของไอ้เต้าความรักกันบ้างนะคะ คนโสดจะมีคนเข้ามาให้ชาวธาตุลมถูกใจหรือไม่หรืออย่างไร The World นะคะ เก้าไม้เท้า The Jade นะคะ โอ้โห ห้าดาบ และ The Strength รวมไปถึง Page of Cups นะคะ คนโสดนะที่ใจของคุณอาจจะคาราคาซังกับรักเก่าอ่ะแม่หมอมองว่าคุณจะมีแนวโน้มในการตัดจบกับรักเก่าที่ค้างคาคาราคาซังไม่มีความสุขได้ในเดือนนี้แหละในเดือนมิถุนายนนะคะตัวตนของคุณจะสิ้นสุดหรือตัดจบนะกับพลังงานของใครบางคนที่อาจจะนิสัยไม่ดีนะคะใครบางคนที่เห็นแก่ตัวนะใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องก้าวเดินออกมาเพราะว่าเรารับในพฤติกรรมนิสัยสันดานของเขาไม่ได้จริงๆนะคะจะมีโอกาสจบไปนะคุณจะได้เจอกับรักออนไลน์ค่ะหรือตัวของคุณลูกดวงจะมีรักทางไกล ที่จะเข้ามา คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลๆจากคุณบางท่านจะได้พบรักออนไลน์จากโซเชียลโดยคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติชาวต่างประเทศหรือคุณอยู่คนละจังหวัดอยู่กับคนละที่กับคุณนะคะโดยที่การเลือกแฟนในครั้งนี้คุณจะใช้ประสบการณ์ในช่วงที่ผ่านมามากขึ้นตัวของคุณผ่านมรสุมผ่านเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันหนักๆมาหมดแล้วนะคะจนคุณรู้สึกได้ว่าถ้ารอบนี้จะมีแฟนใหม่อ่ะอยากเลือกนะคะด้วยความชาญฉลาดของตัวเองหรือเราจะตัดสินใจจากประสบการณ์ค่ะว่าเราจะไม่เอาคนเลวๆเข้ามาในชีวิตอีกแล้วนะคะ <laughs> ทีนี้เรามาดูคนที่มีคนคุยกันค่ะคนที่มีคนคุยนะคะกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะสำหรับในเดือนมิถุนายนมิถุนาใจนี้นะคะ อ้าว The Sun นะคะจะมีการเปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์ความสุขใดๆกำลังจะเกิดขึ้นค่ะสำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะแม่หมอจะเตือนอยู่อย่างหนึ่งนะสำหรับในเดือนนี้นะคนที่มีคนคุยต้องระวังอารมณ์ร้อนนะคะการทะเลาะนะคะเอ่อการโต้เถียงอะไรซึ่งกันและกันหรืออาจจะเป็นคุณสองคนงานยุ่งจนไม่มีเวลาให้กันเลย นะคะอยากให้ระวังในส่วนนี้หรืออารมณ์ร้อนความหัวร้อนของคุณทั้งคู่นะคะคุณด่าเขาเขาด่าคุณด่ากันไปด่ากันมาหรืองอนกันไปงอนกันมาน้อยอกน้อยใจอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังค่ะแต่สำหรับคนที่มีคนคุยดีๆอยู่แล้วนะคะแม่หมอมองว่าในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้รับโชคลาภนะหรือได้รับอะไรบางอย่างจากคนคุยของคุณนะบางท่านจะมีการเปิดตัวกันในเดือนนี้นะคะ The Sun นะเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นที่ปรากฏและเปิดเผยเขาอาจจะโพสต์เรื่องราวของคุณบนสื่อโซเชียลมีเดียหรือเขาจะพาคุณไปเที่ยวเติมเต็มความสุขอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณลูกดวงรู้สึกได้เลยว่า มันสุขกายสบายใจบางท่านนะคะคนคุยอาจจะมีการพากันไปเจอญาติผู้ใหญ่ไปเจอใครบางคนที่ คุณทั้งสองต่างฝ่ายต่างเคารพและให้เกียรตินะคะจะมีโอกาสที่อาจจะได้รับความชัดเจนเกิดขึ้นด้วยนะสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้กับชาวราศีธาตุลมค่ะสุดท้ายนี้นะคะคนมีคู่จะเกิดอะไรขึ้นสำหรับในเดือนนี้ King of Wands โอ้โห สองดาบต่างฝ่ายต่างยุ่งงานกันมากๆเลยนะคะ Knight of Cups นะคะแล้วก็ได้ Energy ของ The World รู้สึกว่าตัวของคนที่มีคู่อ่ะ คุณกับคนรักจะห่างไกลกันเพราะว่าด้วยเรื่องของงานด้วยเรื่องของหน้าที่คนรักของคุณอาจจะต้องเดินทางไกลไปทำงานอย่างที่อื่นหรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองนะคะที่อาจจะอยากพาคนรักคนสำคัญของคุณไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจใช้เวลาอะไรบางอย่างที่มีความสุขร่วมกันแนะนำให้พยายามหาเวลาอยู่ร่วมกันได้ก็จะดีมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าตัวของคุณใกล้สำเร็จยังเป้าหมายที่คุณต้องการแล้ว ขอให้คุณลูกดวงเดินหน้าต่อไปใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขได้เลยนะคะ ระวังใครบางคนเหมือนจะรักและหวังดีกับคุณแต่จริง ๆ แล้ว ไม่ได้รักไม่ได้จริงใจอาจจะเข้ามาด้วยนะคะ นี่คือคำเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ และนี่คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลม ชาวราศีมิถุนตุลกุม ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้ energy นี้เป็นของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยค่ะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดอยากเช็คดวงพื้นดวงนะคะ ชีวิตจากนี้ไปจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นก็สอบถามรายละเอียดตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยังไงขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ